Hello everyone, welcome to my channel. Today my daughter was helping me stir fry chili paste in the kitchen, and she was sick too, but she still want to help me in the kitchen. สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ มื้อนี้สาวน้อยเพิ่นอาสาสมัครซอยเด้อค่ะ ทำน้ำพริกเผานะคะ ผัดพริกเผาให้เนาะ บ่ให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็บ่ยอมนะคะ แล้วเพิ่นก็บ่สำบายนำ บ่อยากให้เพิ่นได้กินพริกอะเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ยอมนะคะพ่อแม่พี่น้อง Did the stir fry chili paste. It little bit spicy, and I tell her, "Can you fill the ground pork for me? Put in the bag." And she says, "Okay, I do it, I do it." อันนี้ก็บอกเพิ่นนะคะว่าเธอไปเฮ็ดอย่างอื่นให้ฉันไป ไปกรอกหมูบดใส่ถุงให้ฉันไป ไอ้สองถุงเด้อ เพิ่นก็บอกว่าโอเค โอเค เดี๋ยวฉันเฮ็ดเอง เดี๋ยวฉันเฮ็ดเอง เพิ่นก็เฮ็ดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ แม่กับลูกนะคะ เนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ยอมไปนอนเด้อค่ะ เพิ่นก็ฮู้ว่าเพิ่นบ่สำบาย แต่ว่าเพิ่นก็บ่ยอมไปนอนนะพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยให้เพิ่นซอยนะคะ เพิ่นก็ซอยค่ะ เว้าไปนำเฮ็ดไปนำนะคะ อันนี้ก็พริกเผาผัดหมูนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดเสร็จแล้วนะคะ แซ่บเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ